Gold spot เริ่มชะลอตัวหลังทำสถิติใหม่ต่อเนื่อง ส่วนทองไทยลดลง สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ยังได้เงินบาทช่วย คืนนี้จับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร หากไม่พลิกล็อกจะหนุนทองอีกรอบ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube GoldAround เพจ GoldAround แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround.com วันนี้ศุกร์ที่ ห้า เมษายนนะครับเมื่อวานนี้ gold spot ได้เริ่มชะลอตัวเป็นครั้งแรกครับหลังจากปรับขึ้นมา แปด วันติดต่อกันนะครับ ต้องมาดูว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ส่วนทองไทยเช้านี้ก็ปรับตัวลงแรงนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ก็มีแรง rebound ขึ้นมาเล็กๆเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โก จำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้ จำกัด และบริษัท ออโรราเทรดดิ้ง จำกัด เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ เปิดตลาดผันผวนแต่เช้าเลยนะครับ เริ่มต้นวันราคาสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกลดลงไป สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะประกาศปรับเพิ่มขึ้นมาครั้งละ ห้าสิบ บาทอีก สอง ครั้งนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า และเวลา สิบโมงครึ่งอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ราคารับซื้อที่ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกที่ สี่หมื่นสองพัน บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท สี่สิบ สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบหกจุดแปดสอง บาทต่อดอลลาร์ โดย เอส ซี จี Gold มองว่าราคาทองคำไทยปิดตลาดในแดนลบครั้งแรกในรอบหลายวันนะครับ แม้จะกลับขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ระหว่างวัน แต่ฝั่งแรงซื้อก็เริ่มอ่อนแรงลงนะครับ อย่างไรก็ดีราคาทองคำไทยยังได้แรงหนุนจากเงินบาทที่อ่อนค่าปรับตัวขึ้นเหนือ สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ทำให้ราคาทองคำไทยย่อไม่มากนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับราคา gold spot ณเวลาปัจจุบัน โดยทองคำไทยได้ลงมาทดสอบระดับ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท และเริ่มเห็นแรงขายทำกำไรนะครับ โดยทิศทางวันนี้มุมมองอาจจะมีการย่อตัวหลุด สามหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทได้นะครับ โดย เอส ซี จี Gold ให้แนวรับที่ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย แล้วก็ สามหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย แล้วก็ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับเราดูราคา gold spot เมื่อวานนี้แม้ว่าจะมีการขึ้นไปทำสี่ใหม่แถว สองพันสามร้อยห้า ดอลลาร์นะครับ ตัวแรงหนุนจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ หลังสหรัฐประกาศจำนวนผู้ขอรับราชการว่างงานรายสัปดาห์สูงระดับ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน รายนะครับ สูงสุดในรอบ สอง เดือน แล้วก็สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ราย บ่งชี้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐเริ่มชะลอตัวลงนะครับ แต่เมื่อมามองในภาพรวมราคา gold spot ก็ยังทำยังปรับตัวทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องเลยนะครับ โดยปีนี้ปรับตัวขึ้นมาแล้วกว่า สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้มีแรงขายทำอะไรสลับเข้ามาบ้างนะครับ ก่อนที่จะปิดตลาดลดลงในรอบ แปด วันทำการ โดยเมื่อวานนี้ปิดลดลงไป สิบ ดอลลาร์มาอยู่แถว สองพั พันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ และวันนี้ก็ต้องจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนมีนาคมนะครับ ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง สองแสนห้าพัน ตำแหน่งนะครับ ชะลอตัวลงจากที่เพิ่มขึ้น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ส่วนอัตราการว่างงานคาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมง คาดว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากที่อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนที่ผ่านมานะครับ ไปดูมุมมองจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับ ทาง Shining Gold มองว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot ติดแนวต้านที่ สองพันสามร้อยห้า ดอลลาร์นะครับ โดยพยายามย่อตัวเพื่อปรับ indicator แถว สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ ก่อนจะดีดตัวขึ้นมาทดสอบ สองพันสามร้อยห้า อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ การปิดของกราฟ day ไม่ค่อยสู้ดีเหมือนที่วันที่ผ่านมานะครับ หากตัวเลข เอ็น เอฟ พี คืนนี้ประกาศค่อนข้างไปทางลบ หรือว่าในเชิงพลิกล็อกอาจทำให้ราคาย่อตัวขึ้นได้นะครับ แต่ในทางกลับกันหากตัวเลขให้ผลในเชิงบวกราคาอาจจะยืนจุดใดจุดหนึ่งในโซนแนวรับแล้วก็สามารถดีดตัวขึ้นได้ทันทีนะครับ โดยตลาดคาดการณ์ว่าตัวเลข Non-Farm คืนนี้จะลดลงจาก สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รายมาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน รายนะครับ และตัวเลขอัตราการว่างงานจะทรงตัวระดับ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งนี้ยังคงต้องติดตามตัวเลขให้ใกล้ชิดนะครับ หากราคา gold spot จะปรับตัวขึ้นต่อได้ก็ไม่ควรหลุด สองพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์กลยุทธ์การลงทุนรอราคาย่อตัวนะครับให้ open long ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ เพื่อถัวเฉลี่ยที่ สองพันสองร้อยหกสิบห้า แล้วก็ สองพันสองร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับผลของตัวเลขการจ้างงานคืนนี้ว่าจะพลิกล็อกหรือไม่นะครับ มีจุด เอส แอล ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ มีแนวต้านที่ สองพันสามร้อย สองพันสามร้อยสิบ แล้วก็ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ ขณะที่ ARR Gold Trading มองว่าเริ่มมีแรงขายเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับ จึงมีโอกาสสูงที่จะเกิดการปรับฐานลงมาทดสอบแนวรับในวันนี้นะครับ แต่แนวโน้มหลักก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ดังนั้นนักลงทุนที่ต้องการเข้าเก็งกำไรก็สามารถลดความเสี่ยงได้ด้วยการรอซื้อแถวแนวรับนะครับ แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อขยับเข้าใกล้แนวต้านนะครับ พิจารณาตัดขาดทุนหากราคาปรับตัวต่ำกว่า สองพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ARR Gold Trading ให้แนวรับที่ สองพันสองร้อยแปดสิบ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สองพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า สองพันสามร้อย แล้วก็ สองพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์ ขณะที่ฮั่วเซ่งเฮงมองว่าหลังจากที่ราคา gold spot ปรับตัวขึ้นทดสอบ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ และไม่สามารถผ่านไปได้ระยะสั้นจึงเกิดแรงเทขายออกมานะครับ วันนี้คาดว่าก็ยังมีแรงเทขายอยู่นะครับ คนที่เปิดสถานะขายไว้แล้วให้ take profit ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ หากจะเข้าซื้อก็รอแถว สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะครับ โดยมีจุดตัดขาดทุนที่ สองพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านที่ สองพันสามร้อย แล้วก็ สองพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรับรายวันที่ สองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ สองพันสองร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ และนี่ก็คือข้อมูลที่ GoldAround สรุปมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทาง วาย แอล จี นะครับ มาดูมุมมองของ วาย แอล จี กันเลยว่าหลังจากขึ้นไป test สองพันสามร้อย มาหลายรอบแล้วก็ยืนไม่ได้นะครับ แต่ถึงจุดกลับตัวหรือยัง เดี๋ยวลองมาติดตามกันนะครับว่ามุมมองของ วาย แอล จี จะเป็นอย่างไร ช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ